ครับมาดูธรรมาสน์นะครับ ตอไม้เนี่ยครับยังไม่สมบูรณ์ครับนี่ยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งก็มีพระอาจารย์บุญเพ็งอุป
สมู
สโมนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่ มีนะครับ
ตอแหลกด้วยตอแหลก <laughs> ตอแหลก
ไอเดียฝีมือไม่ธรรมดาครับนี่ปูนสามารถทำเป็นรากไม้นะครับตอไม้นะครับ ด้านหลังเป็น ธรรมาสน์ตอไม้นะครับ เบื้องหลังธรรมจักรครับนี่ อนุโมทนาสาธุครับ ภาพอย่างนี้ ท่านอาจจะไม่เคยเห็น นะครับ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ธรรมาสน์ตอไม้นะครับ อันนี้หลวงพ่อท่าน กำลังปั้นนะครับ จินตนาการบอกว่าจินตนาการขึ้นมาเองครับ <laughs> สุดยอดฝีมือ <laughs> สุดยอดฝีมือเลยครับเนี่ย <laughs> จะมีพิธีนะครับฉลองในวันที่สิบห้าก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่กำลังอยู่ในช่องของอัมพร ภายอุ่มนะครับเชิญชวนมาร่วมในพิธี ฉลองนะครับพุทธาภิเษกนะครับ พระพุทธรูปนาคปกแล้วก็มีจะมีการบวช นะครับชีพราหมณ์ในวันนั้นด้วย ช่วงเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีก็จะมีพิธี ยก นะครับเสาเอกของเจดีย์พุทธมงคลวิสุทธิ์นะครับที่สำนักปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตร นะครับขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในช่องของอัมพรนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ฐานพระ อันนี้นั่น
อันนี้ให้ดูนะครับธรรมาสน์ตอไม้ จำลองขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ จะพาท่านมาดูฐานพระพุทธรูปครับยังไม่สำเร็จครับนี่ยังจับ เชื่อมไว้อยู่นะครับเดี๋ยว หลังจากที่แข็งตัวเรียบร้อยนะครับ หลวงพี่หลวงพ่อหรือว่าญาติโยมที่ร่วมด้วยช่วยกันมานะครับ สร้างณตัวนี้นะครับก็จะมาฉาบ นะครับให้ดูได้สวยงามนะครับตอนนี้กำลังจับเชื่อมอยู่นะครับอันนี้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หินนะครับนาคปกที่จะมีการ ฉลองนะครับพุทธาภิเษกในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับนำเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในช่องของอัมพรได้ร่วมบุญแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับยุตินะครับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ